มาแปร ใครจะมือแม่นกว่ากันมาเลย มาลูกบอลใครจะหมดก่อนเนี่ย
โอ้โอ้ มาใหม่จ้ะมาใหม่
ไป
มาเรื่อยๆจ้ะ โอ้
โอ้
ยังไม่ดีใจเพราะว่ายังไม่รู้ว่าได้เท่าไหร่ เปิดดูจ้ะเอาไป อ๋อ5จ้ะโอเค ไม่ดีใจเหรอคะ
ดีใจค่ะ1 2 3 4
โอ้ยว่า จักว่าเป็นจังไหนดอก
แยกอารมณ์ท่านใดได้มาแยกแปลมา
อยากอารมณ์บ่ออกสันทีเดียวนี้
โอเคหยอดเอาจ้ะหยอดเอา
โอ้
สวยงาม
แยกอารมณ์ไม่ออกไม่รู้จะบอกยังไง
7จ้าโอ้โหถ้าเธอได้5ฉันจะได้7ยายแปรบอกอย่างเงี้ยแหละค่ะ
1 2 3 4 5 6 7เติม
ยายเลี่ยนจ้ะ มาจ้ะ เอาหยอดเอาจ้ะเอาหยอดเอาถ้าเรามาอันเดียวเลยมันไม่ค่อยเข้ามันจะเด้นแรง
โอ้
โอ้
หยอดจริงๆหยอดจริงๆหยอดจริงๆ
เท่าไรเท่าไร
ยกแก้วไปเลยค่ะโอเค
ไอ้ติ้งนางติ้งนาง ปาดสอง
2ค่ะถ้าแปลได้
สองอีหลี
7เลี่ยนจะได้2ปัดจ้ะ
จ้ะ1 2 ตึง
พี่เพชร เอาชิดแก้วค่ะ มา โอ้ยกรรมการก็ใส่แว่นตาเวลาอันนั้นผู้กำกับอันนั้นควักก็บ่เห็นกันได้อยู่นี่พี่น้องมาจ้า
บ่แม่นแล้วนางหลับสิฮบ
โอ้
โอ้เพิ่นหมานหยอด
โอ้โอ้
โอ้คืองามแต่แก้วนี่
แม่น
อะไรก็เกิดขึ้นได้
อย่าง โอ้
น่าจะเป็น5หรือเปล่า
โอ้ถ้าฉันได้ 2 เธอได้ 5 ถ้าฉันได้ 5เธอได้ 7อะไรวะ
5 จริงๆด้วยค่ะยิปปีฮีค่ะ อะไรวะ
1 2 3 4 5 เอา
เรางงเลย
เอา
มันหล่นหนึ่งลูกค่ะสีเขียว
เอาขึ้นมาค่ะ
ใจเย็นนะคะเอาทีละลูกนะ
มาแล้วค่ะ มาแล้วค่ะ
มา
ว้าย
ลูกนี้สวยงามตามเถอะ
อะปั๊บปั๊บปั๊บ โอ้หยอดเลยเธอใช้ลูกหยอดเหรอ
สวย
โอ้
โอ้
เท่าไหร่วะ
ย
อยากได้
ยอด
เท่าไหร่เนาะ
อีจะมาลองตองแตงตอละลองตองแตง
3จ้า ยายเลี่ยนชอบเล็กผสมน้อยเหรอคะ
ค่ะเจ็บเล็กผสมน้อย
อ๋อ
มันแม่นดอกมันต้องได้จังสั้นก็เลยเอาจังสั้น
1 2 3 3 3 3
กรรมการเอาออกให้หน่อยจ้ะของยายเลี่ยนมาต่อจ้า
โอ้
อ๋อ
สวยสวยสวย
ทำได้ไงยายเลี่ยน
ไปเรียนมา
ฮะไปเรียนมาจริงๆ ได้ได้เนี่ยได้ได้เนี่ย
ห้าค่ะโอเค
อุ้ยห่าเลย
ยายเลี่ยนไปฝึกวิทยุมาจากไหนคะ
หนึ่งจ้ะ มาฝึกแต่
เราสิลืมได้เท่าไหร่แล้ว
ป่า ได้หนึ่งแล้วใช่ไหม
โอเคเห็นบ่
สอง สามสี่ห้าตึง
สามสี่ สมองเราดีก็เกาหลายได้มากกว่านี่
อีหลีติ
ไปเถอะ
แม่น <laughs> แต่ว่าสมองยายแปดนี่เริ่มสิอ่อนโลกแล้วเนี่ย
โอ้ แบตเตอรี่เริ่มอ่อนแล้วค่ะ
โอ้ สวยสวย
โอ้
สวย หยอดเอาค่ะหยอดเอา ให้มันเล่นสองจังหวะมันค่อยจะมีสิทธิ์เข้าง่ายจ้ะ ไม่เป็นไรมาเรื่อยๆ
เนี่ย
ฮึบ
เอา
โอเค ลองดูสิว่าใครจะเข้า
โอ้
กินยากเถอะวะ
เอา
มาเลยจ้ะมาเลยจ้ะ มา โอ้ โอเคถ้าโด่งมีสิทธิ์ได้อยู่นะ เพราะว่าให้ลูกกอล์ฟมันโด่งตรงๆอะค่ะถ้าลูกกอล์ฟสาดมันจะไม่เข้านั่นแหละมา โอเคเก่งมากแต่ว่าไม่เข้าไม่เข้า ไม่เข้ามาเลยจ้ะมาเลยจ้ะ มันต้องเข้าแล้วไหมเล่นแต่นี่ฮอด2 ทุ่มก็ได้ตัวภาษา
ภาษา
โอ้ยากจริงๆ
ว้า
โอเค
สุดยอด ดันละมาดันดองตีหนึ่งตีสองฝูกน้องขึ้นมาดันห้าโอ้ยห้ากระปิ้นคุณจะฝ่าคุณเนาะ
ห้าจ้ะ ยายเลี่ยนดีใจไหมคะ
ดีใจดีใจอันหนึ่งอันสองอันสามอันสี่อันห้าตึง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 
โอเค เอาไปเดาใส่เหลี่ยมไม่เห็นอย่างมันสิ
เอาอย่าปาก
โยน
เจ็บ
เมื่อนั้นแล้วถือก็ว่าแล้วมีแห้ง
จ้า โยนเลยจ้า
เราหากินน้ำเยี่ยมไม่นั่นล่ะ
โอ
โอ้้เก่งมากค่ะ จะได้เท่าไหร่
มาดูสิได้เท่าไห สองค่ะ
2โอเคค่ะ เก็บเล็กผสมมาก น้อยลงน้อยลงแล้วนะ
โอ้
โอ้
รอบนี้น่าจะเจ็ดแน่ๆเลยพูดแล้วคนยืน
โอ้เห็นไปเห็นไปอยู่เห็นไปเป็นคือใครใครเลข7
แมน พูดแล้วเจ็ด
7 ค่ะ ยายเลียน
ดีใจไหม
หนึ่งสองสาม
ยายเลียน
ไปถามเร็ว
จ้า
ได้เท่าไหร่แล้วคะเมื่อกี้
เจ็ดจ้า ได้เกียรติเลยค่ะ
ไม่เมื่อกี้ไปเท่าไหร่แล้ว
สาม
เท่าไหร่ค่ะสองหรือสามเท่าไหร่แล้วค่ะสามแล้ว
3ดีใจไหมคะ
สี่ ห้า หกอย่าตึงตึงดีใจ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 
คนบอกว่าอย่าเฝ้าถามเรา
ฝึกสมาธิให้ยายเลี่ยนไงคะ
ไป
ยายแปรตามให้ทัน
ฮะ
โอ้
โอ้ยได้อีกแล
เข้าอีกแล้วมันเบิดพ้
เข้า
ว
อดีแล้ว
เสย
จบบ่นี่
เสย
จบบ่นี่ยายเลี่ยน
อ่ะเสยเลยเสยเลย
เรียนโอ้ เรียนดีใจบ่
ดีใจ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 
ยายเลี่ยนให้ลุ้นก่อน
ดีใจดีใจใจใจจ้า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 
ให้ยายลุ้นก่อนให้ยายลุ้นก่อน ให้ยายลุ้นก่อน
สามคน
ฮ่า สามห้าม
ว้ายจบพอดีค่ะ
ห้าม ห้าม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 
ไปเอาออก
ห้ามห้ามหนึ่งสองสามดึง
เรีย
แฮปปี้
ดึงดึง
ค่ะ
นเดี๋ยวเท่าไรกับวังหัน
เหลือสามบทพอดีจ้ะจ้าตึงตึงแล้ว
แล้วเสียวไปอ้างเจ้าวะหัน
ไป
ไปว่าติดตามเลยนะ
ยายเลียน
ไป
จ้า
มา
เรียน
จ้า
เจ้าสร้างยัง
หายใจเข้าก่อนค่ะเรากำลังแบบ
หายใจเข้า
พูด
โอเคใจเย็นใจเย็น
โท โทพูดโท
หายใจเข้า
โอเคมา
พูดจ้ามาเลย รัก500รัก200
จ้ะ
มารักรัก500รักรัก200 วันนี้ไม่เกลียดนะวันนี้รัก
200 มาเกียรติรัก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 สองรักห้ารักสองรักห้า
เอา มาแม่เรียน
มาหรือมามาหรือเป่า
มาสิมาล
โอ้
โอ้
ำ
รัก200
เดี๋ยวยังมาขั้นหยุด
หยุดแล้วจ้าได้อยู่บ่ไปอีกดอก
ค่อยๆแก่ค่ะเดี๋ยวเงินขาดอีกใจเย็นๆ
ค่ะ ค่ะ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 ไปค่ะ
แต่เห็นมันนี่เงินขาดไป10 เที่ยแล้วบัดดีข่อย
ค่ะ
บ่อยากขาดจ้าแก่จังไหน
รัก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  รักรัก500เจ้ารัก
บ
500แม่นบ่บ่แม่
อค่อยเกลียด
ดี
เกลียดอันไหนได้อันนั้นมา500
เห็นบ่บอกแล้วอย่าเกลียดให้รักบ่รักหลายอ่ะ
นานเจ้าเกียรติเจ้าเล่นมาได้
อือ
เอ้าจะรักดิ
รักรักรักห้าห้ารักรัก 500 รักฮัก500สิมาอยู่เด้อสิมาสิมา
รัก 500ข่อยอยากเบิ่งคนรักสิได้บ่ สีมาอยู่เด้อ
สิมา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 เบิ่งเบิ่งเอาโลดสิ
แต่เนี้ยป้ามองบนมาแล้วทองเล่นเฮ้ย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 ได้ซ้ำนั่นละเรียนดีแล้วล่ะ
หมดแล้วจ้า
ไม่เป็นไรค่ะ
ยายเลียน
คือว่าหัก500
นี่ก็ดีแล้วจ้ะ
กรรมการกินนะ500
จ้ะกินโลดจ้ะ